This is Thai P B S Podcast. View the world via the voice.
สวัสดีครับ ผมวีระพงศ์ทวีศักดิ์และนี่คือศัลยกรรมความสุข คุณผู้ฟังครับ เมื่อเร็วๆนี้ผมมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางในตอนค่ำนะครับ เข้าไปในเขตพื้นที่ที่ไม่ค่อยมีไฟนะมืดแล้วก็มันจะเป็นเขตคล้ายๆเหมือนกับชายขอบของเขตอุทยาน ซึ่งหมายความว่าเราจะต้องขับรถเข้าไปในความมืดนะแล้วก็เต็มไปด้วยป่าเขา หนทางเราก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับเวลาที่เราต้องขับรถเข้าไปในนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัยแล้วเราก็ออกจากกลัวนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์นั้นไปได้เนี่ยแล้วผมก็มาพบกับเรื่องราวอีกเรื่องราวหนึ่งทำให้ผมเกิดความรู้ใหม่หรือเกิดความคิดใหม่ในชีวิตก็คือผมพบความจริงว่าหนทางที่มืดมัวไม่น่ากลัวเท่าจินตนาการกระจ่างชัดคุณผู้ฟังครับ ชื่อตอนวันนี้อาจจะดูยาวนิดหน่อยนะครับงั้นขอย้ำอีกทีนึงนะครับผมเกิดการเรียนรู้ว่าในความเป็นจริงในชีวิตแล้วบางทีเนี่ยหนทางที่มืดมัวมันอาจจะไม่น่ากลัวเท่ากับจินตนาการที่กระจ่างชัดนะครับ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าคุณผู้ฟังเคยขับรถในที่ที่เราไม่รู้จักนะครับ แล้วก็มืดด้วยแล้วก็หนทางเราเราไม่ไม่รู้ทิศทางนะครับแล้วก็มืดแล้วสองข้างทางเนี่ยก็เต็มไปด้วยต้นไม้หรือว่าเราขับรถเข้าไปในเขตอุทยานประมาณนี้นะครับแล้วก็ต้นไม้เต็มไปหมดนะครับเวลาที่ขับรถแบบนั้นเนี่ยยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นช่วงไหนของการเดินทางนะครับที่ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส เนี่ยครับคุณผู้ฟังโอ้โหมันเหมือนกับว่าเราเดินทางแบบไม่ไม่ถึงกับตาบอดนะฮะแต่ว่าเหมือนเหมือนจะตาบอดเรามองเห็นทางก็จริงแต่เราไม่รู้หนทางเลยว่าข้างหน้ามันจะไปเจออะไรหรือว่าถ้ามันมีทางแยกเราจะต้องเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเพราะเราไม่รู้หนทางเลยแล้วมันเป็นหนทางที่มืดด้วยนะครับ ในสมัยก่อนนี้ผมก็เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งต้องขับรถไปแล้วก็ไปบรรยาย ที่อำเภอแม่สอดในในจังหวัดตากนะครับอันนั้นเนี่ยขนาดไม่ใช่กลางคืนนะครับเป็นกลางวันแท้ๆเลยครับ แต่ว่าเราเข้าไปเนี่ยเราเราไม่รู้ทางเลย ที่จริงคนที่เขาเชิญผมไปบรรยายตอนนั้นที่แม่สอดเนี่ยนะครับที่จังหวัดตากเนี่ย เขาก็เขียนแผนที่มาเขาอธิบายมาประมาณหนึ่งนะครับแต่ความที่ มันเป็นในเขตป่านะครับ เราดูแผนที่เราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับแล้วก็ชื่อถนนหรืออะไรเราก็ไม่รู้ ขับไปแบบ เหมือนกับ เห็นเห็นทางอยู่แต่เหมือนมืดนะฮะ แต่นั้นเป็นตอนกลางวันด้วย ขนาดอย่างนั้นเนี่ยยังหลงเลยครับคุณผู้ฟังแล้วก็พอ จี พี เอส ไม่มีสัญญาณปั๊บเนี่ยโอ้โห หลงไปเรื่อยเลยนะครับแล้วก็ขับไปเรื่อยๆแล้วมันเป็นเรื่องน่าตลกก็คือว่า ขับไปเรื่อยๆเสร็จแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยครับคุณผู้ฟัง ผมก็ไปเจอ คนที่เขาเดินตามทางริมถนนเหมือนชาวบ้านนี่นะครับ ความที่เราก็อยากจะจอดถามทางเขาเนี่ย พอเราจอดปุ๊บแทนที่เรากำลังจะลงรถเพื่อไปถามทางพอเขาเห็นเราจอดรถเนี่ยครับคุณผู้ฟัง ชาวบ้านเหล่านั้นวิ่งหนีกันใหญ่เลยนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ผิดไปผิดปกติสำหรับเขานะครับก็วิ่งหนีเราก็แค่จะถามทางแต่เขาคง จินตนาการอะไรของเขาก็วิ่งหนีกันใหญ่เลยนะในที่สุดก็เลยถามทางไม่ได้พอถามทางไม่ได้ก็ต้องขับมั่วต่อไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าวันนั้นอาจจะโชคดี ขับไปเรื่อยๆแบบไม่รู้ทิศทางไปเรื่อยๆนี่นะครับอยู่ดีๆก็มาโผล่กลางเมืองเฉยเลยนะครับคราวนั้นก็รอดไป แต่ประสบการณ์ครั้งล่าสุดเนี่ยครับคุณผู้ฟัง ผมต้องไปบรรยายแล้วก็ต้องขับรถตอนกลางคืน ในถนนที่เราไม่รู้เส้นทางนะครับ แล้วก็ จี พี เอส ก็สัญญาณติดติดดับดับ จริงๆแล้วเราก็ขับขับไปแล้วก็กังวลไปว่าเราจะหลงไหมนะครับหรือมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่เราก็ไปเรื่อยๆนะ แต่ว่าพอไปตามทางเรื่อยๆเนี่ย สักพักหนึ่งเราก็มาเจอถนนใหญ่ ก็โล่งอกนะครับหลังจากนั้นพอเจอถนนใหญ่แล้วก็ก็มีไฟเรียบร้อยแล้วก็ตามป้ายมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ขับกลับมาเรื่อยๆก็ถึงกรุงเทพครับการเรียนรู้เนี่ยมันเกิดจาก ผู้ร่วมกิจกรรมท่านหนึ่งนะครับ ก็คือเราต่างคนต่างไปนะครับดังนั้นเวลาที่เรากลับเนี่ยต่างคนต่างก็ขับรถกลับมานะครับ แล้วหลังจากกลับมาเสร็จเรียบร้อย กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับก็มีการโทรศัพท์พูดคุยกันนะว่าเป็นยังไงถึงบ้านหรือยังนะครับด้วยความเป็นห่วงเนี่ยนะครับ ผู้ร่วมกิจกรรมท่านหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่า ตอนที่ออกมาจากสถานที่ที่เราจัดกิจกรรมอบรมเนี่ยนะครับแล้วต่างคนต่างก็มุ่งหน้าเดินทางกลับเนี่ยเขาก็ขับรถตามๆกันออกมาเนี่ยแหละครับนะฮะ แล้ว พอเราเลี้ยว คือเส้นทางนี้เนี่ยมันมีทางออกได้หลายทาง คือเลี้ยวซ้ายก็ออกได้เลี้ยวขวาก็ออกได้ ในที่ในที่สุดแล้วมันก็จะมาถึงจุดหนึ่งที่มันจะมาบรรจบกัน แล้วก็ ออกไปสู่ถนนใหญ่ได้เหมือนกันนะครับ แต่แน่นอนครับข้างในเนี่ยไม่ว่าจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมีทางแยกตลอดเวลานะครับซึ่ง ถ้าเราแยก ทางแยกเนี่ยถ้าเราเลี้ยวผิดเราก็อาจจะ หลงไปไกล อาจจะก็ในที่สุดก็จะไปถึงถนนใหญ่นะครับแต่ว่ามันอาจจะอ้อมหรืออะไรก็ตามทีนะครับคราวนี้ผู้ร่วมเดินทางคนหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังว่าเขาออกมาเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เลี้ยว เลี้ยวตามขามาแบบที่เขามาก็คือเขาก็เลยตัดสินใจเลี้ยวขวา แต่ผมเนี่ยตัดสินใจเลี้ยวซ้ายแต่ตอนนั้นเราไม่ได้เจอกันนะฮะต่างคนต่างเลี้ยวกันไป ผมก็มาตามทางเรื่อยๆจนกระทั่งเจอทางออกอย่างที่บอกแล้วนะแต่ผู้ร่วมกิจกรรมท่านนี้ครับ เขาก็อยู่ในสภาพเดียวกับผมก็คือก็ไม่ค่อยรู้ทางเหมือนกัน แต่พอเขาตัดสินใจเลี้ยว ขวาไปแล้วเนี่ยครับ ไปสักระยะหนึ่งเขาเริ่มเริ่มวิตกกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าความที่หนทางมันมืดมัว คือมืดมัวทั้ง ทั้งแสงนะเพราะมันเป็นตอนกลางคืนแล้ว แล้วถนนก็ ไม่มีไฟนะ แล้วที่มืดมัวกว่านั้นก็คือว่าเราเองก็ไม่รู้เส้นทางเพราะฉะนั้นมืดทั้งในแง่ของถนนหนทางจริงๆแล้วก็มืดทั้งในเรื่องของความคิดของเรา เราไม่รู้ทางเลยนะก็ไปมันมืดๆอย่างนั้นนะซึ่งมันดูน่ากลัวนะครับคุณผู้ฟังแต่เขาเล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่เขากำลังกลัวอยู่ว่าจะหลงทางไม่หลงทางหรือจะเป็นยังไงเนี่ยนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาก็ขับผ่านไป บริเวณหนึ่งซึ่งเป็นบริเวณที่ เหมือนกับเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ แต่ในระหว่างที่เป็นหมู่บ้านเล็กๆพอถึงผ่านเนี่ย ก็มีบ้านบ้านหนึ่งครับ เขามีไฟสว่างเลยครับ แล้วพอกำลังจะใกล้จะใกล้เข้าไปถึงเนี่ยเห็นแสงสว่างแล้วมีแสงสว่างเหมือนกับมีการจัดงานอะไรบางอย่างนะครับ ก็ใจชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นแสงสว่างเหมือนกับมีคนจัดงานแต่ว่าพอขับรถเข้าไปใกล้ๆเนี่ย นอกจากแสงสว่างแล้วเขาก็ได้ยินเสียงด้วยนะครับ คือชาวบ้านในต่างจังหวัดเวลาที่เขา จัดงานกันเนี่ยเขาก็จะมีการเปิดเปิดเพลงแล้วก็มีลำโพงใหญ่ๆนะฮะเหมือนกับจัดงานอะไรก็ตามทีเนี่ยนะ เขาก็จะมีเสียงเพลงดังลั่นเลยก็เริ่มได้ยินเสียงครับ เห็นไฟแล้วก็ได้ยินเสียง พอได้ยินเสียงปุ๊บก็จับใจความได้ว่า บ้านนั้นเนี่ยที่มีไฟเนี่ยเขามีงานเนี่ย เป็น ไม่ใช่งานมงคลนะ คือเป็นงาน สวด งานสวด ให้กับผู้เสียชีวิตนะ ก็คือว่าจัดงานศพนั่นเองนะเพราะว่าจากเสียงนี่ก็เป็นเสียงบรรเลงของดนตรีไทยแล้วก็มี มีการสวดมีเสียงสวดอะไรอย่างเงี้ยนะก็จับใจความได้ว่าอ๋อบ้านนี้มีงานศพนะครับ คุณผู้ฟังต้องนึกดูนะครับว่า คนคนหนึ่งกำลังเดินทางอยู่ในรถในความมืดที่ไม่รู้หนทางก็กลัวอยู่แล้วใช่ไหมครับ แล้วพอไปเจอบ้านหนึ่ง มีงานกำลังจัดงานศพอยู่นะฮะ พอได้ยินเสียงเป็นงานศพปุ๊บใจก็ไม่เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับเริ่มไม่ค่อยดีเสร็จปุ๊บก็ขับผ่านไปครับ ขับผ่านไปเนี่ย สักระยะหนึ่งเสียงก็เบาลงเรื่อยๆนะ แล้วก็จนกระทั่งไม่ได้ยินเสียง แต่พอสักระยะหนึ่งขับไปเรื่อยๆก็พบว่า สงสัยว่าตัวเองเนี่ย น่าจะเลี้ยวผิดนะครับน่าจะเลี้ยวผิดแล้วก็หลงทางแล้วตอนนี้นะฮะ ก็เลยตัดสินใจว่า อย่ากันนั้นเลยนะเราเลี้ยวรถกลับดีกว่านะฮะเพราะดูท่าทางมันจะหลงไปไกลแล้วนะ ตัดสินใจเลี้ยวรถกลับครับ กลับรถแล้วก็ย้อนกลับมาทางเดิมครับ พอย้อนกลับมาทางเดิมเนี่ยครับคุณผู้ฟัง รอบนี้เนี่ยขับมาเรื่อยๆย้อนกลับมาทางเดิมก็จะต้องผ่านบ้านที่เขากำลังจัดงานศพอยู่อีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ฟัง รอบนี้เนี่ยครับ ตัวเองก็ยังอยู่ในอาการเดิมนะครับคือคือ หนทางมืดมัวนะครับมืดแล้วก็ไม่รู้ทาง แต่ตอนนี้ครับ จินตนาการเริ่มกระจ่างชัดครับ จินตนาการเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับงานศพนี่แหละครับ เพราะเลี้ยวกลับมารอบนี้ก็เห็นไฟ เห็นไฟแล้วก็ได้ยินเสียงของงานศพอีกครับ คือ ผมถึงมีความรู้สึกว่า เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้ผมเข้าใจ อิทธิพลบางอย่างของจินตนาการที่กระจ่างชัดครับ เพราะ ตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นการเดินทางเนี่ยทั้งผมและเขาเนี่ย ต่างไม่รู้เส้นทางทั้งทั้งคู่นะครับแล้วเราก็ขับรถในถนนที่มืดทั้งคู่ ไม่รู้ทางทั้งคู่ประสบชะตากรรมเดียวกันครับ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวประมาณหนึ่งครับ กังวลไหมก็กังวลประมาณหนึ่งครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาไปเผชิญในระหว่างทางก็คือ ไปเจอกับบ้านที่จัดงานศพฮะ แล้วต้องผ่านสองรอบ พอผ่านไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังหลงทางก็เลยย้อนกลับมา แล้วก็กลับมาผ่านอีกรอบหนึ่ง คราวนี้เนี่ยจินตนาการเกี่ยวกับเรื่องงานศพ มันชัดขึ้นเรื่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆครับหนทางยังคงมืดมัวมืดมิดนะครับ แต่จินตนาการที่มันชัดขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เขาก็เล่าให้ฟังว่า พอถึงวินาทีนั้นเนี่ยนะครับ เขากลัวมากจนกระทั่ง น้ำตาไหลไม่หยุดเลยครับก็คือกลัวกลัวจะร้องไห้อะฮะแล้วก็ แล้วก็ร้องไห้เลยแล้วก็น้ำตาไหลเลยนะ ผมก็เลยบอกว่า โอ้โห อานุภาพของจินตนาการที่กระจ่างชัดนี่มันรุนแรงมากนะครับ ในความเป็นจริงแล้วเวลาที่เราเจอหนทางที่มืดมัวเนี่ย เราก็มีความกลัวระดับหนึ่ง เรามีความกังวลระดับหนึ่งครับ แต่ว่า ความกังวลและความกลัวนั้นเนี่ย มันไม่อยู่ในระดับที่ทำให้เราถึงขนาดจะต้องร้องไห้ออกมานะครับ แต่ว่าในที่สุดแล้วเขา อยู่ในอาการต้องร้องไห้ออกมาเนี่ย ไม่ใช่เพราะหนทางที่มืดมัวครับ แต่เขาต้องร้องไห้ออกมาเพราะ จินตนาการของเขาเนี่ยมันกระจ่างชัดมาก จินตนาการเกี่ยวกับงานศพ ที่เขาผ่านมาสองรอบทั้งแสงไฟ ทั้งเสียงสวดทั้งเสียงบรรเลงดนตรีไทย เหล่านี้เนี่ยมันทำให้จินตนาการเขากระจ่างชัดมาก กระจ่างชัด ถึงขั้นที่ กลัวแล้วก็ร้องไห้ออกมา คุณผู้ฟังครับเรื่องนี้เนี่ยพอเรา เข้าใจแบบนี้ปุ๊บเราทำให้เราเห็นความแตกต่างระหว่างความมืดมัวกับความกระจ่างชัดว่าอะไรมันส่งผลต่อชีวิตของเราจริงๆแล้วนอกไปจากนั้นเนี่ยครับคุณผู้ฟังมันทำให้ผมเกิดการเรียนรู้เชื่อมโยงไปต่อถึงชีวิตของเราหลายครั้งผมพบว่าเออ จริงด้วยนะในชีวิตของคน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 หนึ่งเนี่ย อาจจะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าถ้าเราปล่อยผ่านไปเนี่ยเราก็จะไม่เกิดการเรียนรู้เลย แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมาคิดทบทวนและพิจารณาดูเนี่ย ผมเชื่อว่ามันจะทำให้เราเกิดการเรียนรู้ และน่าจะมีประโยชน์ต่อชีวิตเราไม่มากก็น้อยนะครับ เดี๋ยวเราพักสักครู่นะครับแล้วช่วงหน้าดูซิว่าสิ่งนี้จะทำให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเราจริงๆได้ยังไง
I could feel it in my bones. There was something going on that shut down, hanging around, got old. 'Cause darling, there was nothing right. All you seem to do is lie. Those days are gone. I'm walking tall while you're alone. When I think about the way we used to be, when I think about the Things you took from me, I know that I am so much better. I'm better off when I look at what I've done. Now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off. Now, baby, you don't belong. Your love was cold, heart made of stone. But I'm just fine, I'm gonna shine. I'm alright, I'm celebrating my liberation. I'm moving strong, I'll get it done. I'm alright. Might be shaken but not stirred. Just a lesson that I've learned. And so it goes, tables turn, and you're on your own. When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better. I'm better off when I look at what I've done. Now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far. I know I'm so much better off. Now, baby, you don't belong. I know I'm so much better off. Now, baby, you don't belong.
ครับคุณผู้ฟังครับศัลยกรรมความสุขตอนนี้นะครับก็มีชื่อตอนอาจจะยาวนิดหน่อยนะครับหนทางที่มืดมัว ไม่น่ากลัวเท่าจินตนาการกระจ่างชัดผมก็เล่าประสบการณ์ในการเดินทางของผมแล้วก็ผู้ร่วมกิจกรรมท่านหนึ่งที่เล่าให้ฟังว่าเราจะต้องเดินทางใน ในทางที่เราไม่รู้จักเส้นทางแล้วก็มืดนะมันก็น่ากลัวนะน่ากังวลแต่พบว่ามันไม่น่ากลัวเท่ากับจินตนาการของเราเองที่กระจ่างชัดครับ เพราะความกังวลความกลัวว่าจะหลงทางเนี่ยมันไม่มันไม่มี ระดับหรือมีความเข้มข้นสูงจนทำให้เราต้องร้องไห้นะครับ แต่ว่าพอจินตนาการเรากระจ่างชัด เกี่ยวกับเรื่องของ งานศพเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเกี่ยวกับเรื่องของเสียงเพลงเสียงสวด มันทำให้จินตนาการเรากระจ่างชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วกลัวถึงขั้นที่ ร้องไห้ออกมาแล้วร้องไห้ไม่หยุดนะครับคุณผู้ฟังครับอย่างที่ผมบอกแล้วว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยสถานการณ์คล้ายๆแบบนี้เรื่องราวคล้ายๆแบบนี้เนี่ย เอาเข้าจริงๆมันเกิดขึ้นบ่อยๆใน ชีวิตเรานะครับก็คือว่า จินตนาการของเราเองหรือว่าความคิดของเราเอง ความวิตกกังวลความเป็นห่วง ล่วงหน้าของเราเองเนี่ย มันส่งผลต่อชีวิตเราจริงๆแล้วถ้าเราไม่เกิดการเรียนรู้เนี่ยเราก็จะปล่อยให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ผมเคยยกตัวอย่างเรื่องหนึ่งให้กับ กลุ่มของคุณพ่อคุณแม่ที่มาเข้ารับการอบรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการ ดูแลลูกๆเนี่ย ผมก็ถามบอกว่า เคยมีใครบ้างครับที่ ที่พอลูกเป็นวัยรุ่นนะครับแล้วลูกก็บอกว่าขออนุญาตว่าอ้าวตอนนี้เรียนจบแล้วนะครับเรียนจบมัธยมปลายแล้วก็เขาก็จะถือว่าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะฮะแล้วเขาก็จะไปฉลองกับเพื่อนๆนะด้วยการบอกว่าเย็นนี้เพื่อนๆนัดไปฉลองกัน แล้วก็มาขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่ผมถามคุณพ่อคุณแม่บอกว่า ถ้าเป็นอย่างนี้เอาเข้าจริงๆเราอยากให้ไปไหมเนี่ย คุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าจริงๆก็ไม่อยากให้ไปนะเพราะว่า เวลาที่เขาไปฉลองแบบนี้เนี่ยก็หมายถึงว่าก็คงจะไป ไปสนุกสนานไปกินไปดื่มกันอ่ะแล้วก็กลับดึกกลับดื่นเนี่ยนะครับแล้วก็ไม่รู้จะเกิดอันตรายอะไรขึ้นเราก็จะคิดเป็นห่วงสารพัดนะครับ ก็บอกว่าไม่อยากให้ไป แต่ว่า ในความเป็นจริงถึงแม้จะไม่อยากให้ไปแต่ว่า ส่วนหนึ่งก็บอกว่าก็ต้องให้ไปนะ แล้วผมก็ถามต่อไปว่าถ้าอย่างเงี้ยลูกมาขอไปแล้วเราก็ไม่ค่อยอยากให้ไปแต่เราก็ต้องให้ไปเนี่ย พอเราให้ไปแล้ว พอตอนเย็นเนี่ยเพื่อนๆก็มารับลูกไปเนี่ย นับจากเวลาที่เพื่อนของลูกมารับลูกไปร่วมงานเลี้ยงเนี่ยแล้วบอกกับเราว่า จะกลับบ้านไม่เกินห้าทุ่มสมมุตินะครับบอกว่าเราอนุญาตบอกอ่ะให้ไปได้แต่ อย่ากลับเกินห้าทุ่มนะอะไรลูกลูกก็บอกว่าโอเคตามนั้นนะครับตกลงกันเรียบร้อยไปร่วมงานเสร็จเนี่ยผมถามผู้ปกครองว่า นับจากเวลาที่เพื่อนลูกมารับลูกไปจนถึงเวลาห้าทุ่มที่ลูกบอกว่าจะกลับมาเนี่ย เราอะ รอรอลูกอยู่ที่บ้านเนี่ย จิตใจเราเป็นยังไงเออส่วนใหญ่ก็บอกว่า กังวลกระวายนะแล้วก็ วิตกกังวลสารพัดนะก็คิดไปเรื่อยนะ จะเป็นยังไงบ้างจะเกิดอะไรขึ้นหรือว่าจะนู่นจะนี่โอ้โหตอนนี้ จินตนาการเริ่มเริ่มทำงานแล้วครับ นับตั้งแต่ลูกไปนะยังไม่ทัน ห้าทุ่มเลยนะฮะ สมมุติว่าหกโมงเย็นเนี่ย พอเพื่อนลูกมารับลูกไปนับจากวินาทีนั้นเป็นต้นไปเนี่ย จินตนาการเราจะเริ่มทำงานแล้วครับเป็นห่วงเป็นใยสารพัดคิดวิตกกังวลสารพัดนะครับ แล้ว มันส่งผลทำให้เราเนี่ยพ่อแม่บางท่านนะครับบอกว่าถึงขั้นที่เรียกว่า กินกินข้าวไม่ได้เลยนะครับ กินข้าวไม่ลงนะกินข้าวไม่อร่อยแล้วก็ ดูหนังก็ไม่รู้เรื่องนะฮะก็เดินไปเดินมานั่งก็ไม่ติดนะความเป็นห่วงเนี่ย แล้วก็จินตนาการของพ่อแม่เองเนี่ยทำให้เกิดอาการแบบนี้เลยส่งผลต่อร่างกายเราจริงๆ คือ กังวลขณะที่กินข้าวก็ไม่ได้ดูหนังก็ไม่รู้เรื่องนะดูทีวีก็ไม่รู้เรื่อง ฟังเพลงก็ไม่รู้เรื่องต้องลุกขึ้นเดินไปเดินมาด้วยความกังวลเนี่ย แล้ว โดยลูกบอกว่าห้าทุ่มจะกลับใช่ไหมครับ พอผมก็สมมุตินะครับบอกว่าแล้วสมมุติว่าถึงเวลาที่ลูกจะต้องกลับแล้วห้าทุ่มเนี่ย แต่ลูกยังไม่กลับเป็นยังไงครับ หลังจากนั้นก็มีการพูดคุยแบ่งปันกันก็พบว่านับจากวินาทีที่ลูกไปจนถึงห้าทุ่มเนี่ยเราก็วิตกกังวลอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิดสารพัดอยู่แล้วเป็นห่วงสารพัดอยู่แล้ว แต่พอถึงเวลาที่ลูกจะต้องกลับครับห้าทุ่มแต่ลูกยังไม่กลับ ก็มีคนบอกว่า นับจากห้าทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ จินตนาการของเราเกี่ยวกับเรื่องความวิตกกังวลของเราที่เกิดจากจินตนาการที่เรามี ว่าจะเกิดอะไรขึ้นไหมความเป็นห่วงสารพัดเนี่ย ความเข้มข้นของจินตนาการเนี่ยแล้วก็ความวิตกกังวลเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าเลยครับ จากหกโมงถึงห้าทุ่มเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะความทุกข์ความเครียดความกังวลเนี่ย แต่จากห้าทุ่มเป็นต้นไป ที่ลูกควรจะกลับแต่ยังไม่กลับ นับจากห้าทุ่มไปเนี่ย อาการที่มีมันจะเพิ่มขึ้นทวีคูณหลายเท่าครับ แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะส่วนใหญ่ผมก็เลยบอกว่าแล้วสมมุติว่า ถ้าลูกเราอ่ะ กลับมาตอนเที่ยงคืนอ่ากลับมาเลยเวลาจากที่กำหนดไว้หนึ่งชั่วโมงครับ หนึ่งชั่วโมงนั้นเนี่ยความทุกข์ความเครียดความกังวลที่เราจินตนาการไว้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับแล้วพอเที่ยงคืน ลูกเรากลับมาครับ กลับมาแล้วก็ ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นที่เราจินตนาการไว้เนี่ยไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเลยนะ แล้วก็มาขอโทษเราเพราะว่าพอดีมันติดพันนิดหน่อยแล้วเพื่อนที่จะต้องมาส่งเขาก็ยังอยู่ต่ออีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษขอโพยนะ แล้วก็โอเคเราก็มีความรู้สึกว่า โอเคดีละอย่างน้อยก็กลับมาแล้วนะฮะ เราก็จะได้นอนหลับได้สบายสักทีใช่ไหมฮะกลับมาเที่ยงคืน แต่คำถามที่ผมถามผู้ปกครองในวันนั้นก็คือผมถามเขาบอกว่า จากหกโมงถึงห้าทุ่ม ความทุกข์ความเครียดความกังวลที่เกิดขึ้นจากความเป็นห่วงของเราแล้วเราก็จินตนาการไปสารพัดเนี่ยมันทำให้เราทุกข์จริงเครียดจริง กินไม่ได้นอนไม่หลับจริง แล้วความทุกข์จาก สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงคืนซึ่งทวีคูณเพิ่มขึ้นเนี่ย ทั้งหมด ที่เราจินตนาการเนี่ย มันกระจ่างชัดมากจนกระทั่งทำให้เราทุกข์แล้วเครียดจริงเนี่ย แต่ในที่สุดพอเที่ยงคืนเขากลับมาเนี่ย นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่า ความทุกข์ความเครียดความกังวลที่เกิดขึ้นกับเราจริงๆซึ่งมันเกิดมาจากจินตนาการของเราจริงๆเนี่ย เป็นความทุกข์ความเครียดความกังวล ที่ เกิดขึ้นฟรีๆครับหมายความว่า ฟรีครับ เราทุกข์ฟรี เราเครียดฟรีครับเพราะว่าสิ่งที่เราจินตนาการ ไม่เกิดขึ้นเลยครับอันนี้มันเป็นความคิดหรือเป็นแง่คิดมุมมองที่ผมคิดว่า เข้ากับประเด็นที่ผมเล่าเรื่องตั้งแต่แรกเลยนะครับว่า คนคนหนึ่งเดินทางในที่มืด ในที่เปลี่ยวแล้วเราก็กังวลว่าจะหลงทางเราก็กลัวนู่นนี่นั่นเนี่ย ก็ประมาณหนึ่งนะครับ ความวิตกกังวลเราก็ต้องเตรียมพร้อมประมาณหนึ่ง แต่พอเราจะต้องขับรถไปในที่มืด แล้วผ่านบ้านที่เขาจัดงานศพ เสียงดนตรีแสงไฟเสียงสวด เหล่านี้เนี่ยมันทำให้เราเกิดจินตนาการ มากขึ้นอีกทวีคูณเลยนะครับแล้วก็เกิดความกลัว ทวีคูณ มากขึ้นกว่าเดิมจนกระทั่ง เราต้องร้องไห้อะครับ แล้วร้องไห้ไม่หยุดเนี่ยครับ นั่นหมายความว่าถ้าเราเกิดการเรียนรู้ จากคราวนี้นะครับว่า สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราก็คือหนทางที่มืดมัวเนี่ยมันไม่น่ากลัวเท่าจินตนาการที่กระจ่างชัด แต่ประเด็นก็คือว่า ผลจากจินตนาการที่กระจ่างชัดเนี่ยมันส่งผลเสียต่อชีวิตเราจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนรู้ แล้วเราจดจำสิ่งนี้ไว้ คราวหน้า ถ้ามันมีอะไรบางอย่าง เป็นความกลัวความวิตกกังวลที่มันเกิดจากจินตนาการนะครับนั่นหมายความว่า มันเป็นความทุกข์ ความเครียดแล้วก็ความกังวล ที่เราต้องรีบจัดการครับถ้าไม่เช่นนั้นเราก็จะตกอยู่ในอาการทุกข์แล้วก็เครียดฟรีๆจากจินตนาการของเราเอง ถ้ามันเกิดจากจินตนาการ เราก็ต้องจัดการมันด้วยความคิดด้วยจินตนาการเช่นกัน ผมคิดว่า คุณผู้ฟังคงจะได้แง่คิดมุมมองบางอย่างนะครับแล้วลองนึกถึงประสบการณ์ในชีวิตเราครับว่า มีครั้งไหนไหมที่เราทุกข์เราเครียด แล้วเราก็กังวล ฟรีๆครับเพราะจินตนาการของเราเอง ถ้าเป็นอย่างนั้น เราคิดว่าเราจะจัดการกับมันยังไงครับหรือว่าเราจะยอมปล่อยให้เราทุกข์เครียดฟรีอย่างนี้ ซ้ำๆไปเรื่อยๆลองเก็บมาแล้วลองมานั่งคิดพิจารณาดูนะครับรายการศัลยกรรมความสุขโดยผมวีระพงศ์ทวีศักดิ์วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ติดตามรายการทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันของ Thai PBS Podcast Spotify SoundCloud Google Podcast Apple Podcast และ YouTube Channel Thai PBS Podcast
Thai PBS Podcast. View the world via the voice.